สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดง มิสทีนฮะวันนี้อยู่ช่วงรีวิวแวบๆอีกแล้วนะครับผม วันนี้ห่างหายกันไปนานนะฮะสำหรับการถ่ายรีวิวแวบๆหรือการรีวิวโปรโมชั่นรถนะครับของ yamaha
ลูกค้าคิดถึง
วันนี้ มีอะไรมาแนะนำทุกคนจัดหนักจัดเต็มนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นของเจ้า MT ศูนย์ เจ็ด นะครับ อันนี้โฉมเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นตัวล่าสุดที่เป็นจอสีแล้วนะครับ โปรโมชั่นเด็ดๆ จะจัดมาให้วันนี้ทุกคนบอกราคากันเลยดีกว่าง่ายๆ ตอนนี้ราคารถนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามแสนกับห้าพัน บาทนะครับสำหรับพิกัดรถ เจ็ดร้อย ซีซี สอง สูบแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็น ซี พี ทู เป็น Cross Plane Crankshaft สไตล์ yamaha นะครับผม แรง torque จัดขี่ในเมืองดีมากๆนะครับ แรงต้นรอบจัดแรงไปก็วิ่งเหลือๆนะสำหรับใครที่ต้องการบิ๊กไบค์นะครับ มือใหม่นะ เริ่มต้นเสียเงินไม่ต้องเยอะ ผ่อนเดือนไม่กี่บาทนะครับ กับโปรโมชั่นแรงๆ หนักๆ แต่ได้รถสมรรถนะ เจ็ดร้อย ซีซีบิ๊กไบค์แบบนี้ ขี่ทำงานในเมืองก็ได้ ขี่ในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือจะเสี้ยนออกทริปก็ยังไหวกับเครื่องยนต์ขนาดนี้ แต่มากับเนื้อตัวที่แบบว่าดูดิ เหมือนจักรยานอะจริงๆ ผมเคยมีคันหนึ่งนะ ศูนย์เจ็ด ตอนนั้นเป็นตัว Gen สอง เอ้ย Gen หนึ่ง ขี่แบบเหมือนจักรยานอะเพราะว่าตัว body รถมันเล็กมากดูดิคน คือมันเหมาะสำหรับไซส์เอเชียคนไทย ที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยขี่ได้แบบสบายๆ อย่างตัวผมเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เนี่ยเดี๋ยวคร่อมให้ดูว่าเป็นไงบ้าง ดูดิ เนี่ย รถแม่งอย่างเบาเลย ไม่เหมือนขี่จักรยานอ่ะ เนี่ย อันนี้คือเท้าลงสองข้างนะเนี่ยสบายๆ ดูดิ ลงปลายเท้าอะ ลงปลายเท้านิ้วเท้าได้หมดเลย คุมง่ายมาก เนี่ยดูดิ โคตรเบา เท้าลงสองข้างครับ ถ้าเท้าลงข้างหนึ่งก็ เต็มเท้าสบายๆ เหยียบเบรกไว้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งลงสบายๆ และน้ำหนักรถที่แบบดูดิ คุมง่ายมากทุกคน จะบอกว่า <coughs> วันนี้ที่มาแนะนำกันเพราะว่าโปรโมชั่นมันจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเจ้า ศูนย์เจ็ด เนี่ย gift voucher นะครับ ได้ฟรีๆเลย ส่วนลดเงินดาวน์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณเอายอดนี้ไปดาวน์นะ มันจะอยู่ที่ดาวน์ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้า สิบห้า เกือบเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่แบบฟรีดาวน์จากศูนย์ เอาแค่บัตรประชาชนมา เอกสารการเงินมานะครับ statement ย้อนหลัง หก เดือน เอ่อ สลิปเงินเดือน หรือใบรับรองเงินเดือนก็ตาม ออกได้เลย รู้ผลไฟแนนซ์ภายใน หนึ่ง วันนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกสิบ งวด ห้า ปีอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนี่เป็นไง ท่องมานะครับ หกเอ้ยห้าปีหกสิบงวด
อ่า
ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ตีไป ห้าพัน อ่ะง่ายๆ แต่โดยที่แบบออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่เอ่อเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะครับ น้องๆวัยรุ่นเพิ่งเรียนจบมาเอ่ออยากจะมีบิ๊กไบค์สักคันหนึ่งไว้ขี่ แต่ว่าเฮ้ยเพื่อนๆขี่สปอร์ตกันหมดเลยนะครับ อยากจะมีบิ๊กไบค์สักคันหนึ่งที่สามารถขี่ในชีวิตประจำวันได้ด้วย ขี่ไปทำงานไปกลับที่ทำงานกลับบ้านนะครับ หรือวันหยุดนะครับ ออกไปเที่ยวได้กับเพื่อน ออกทริปได้สบายๆ คนซ้อนนั่งสบายๆ ไม่ต้องมาหมอบให้เมื่อยนะครับ เพราะว่าเบาะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเบาะสองตอนนะครับสองระดับ มันสามารถให้คนซ้อนนั่งแบบไม่ต้องงอหลัง และพอเราเบรกสำคัญมากเบาะแบบเนี้ย คือพอเราเบรกเนี่ย คนซ้อนมันจะไม่ไหลมาทับกันนะครับ มันเลยทำให้ท่านั่งของเราเนี่ยดูดิ นี่ผมสูง ร้อยหกสิบแปด นะ สามารถนั่งหลังตรงขี่แบบ ชิวๆได้เลยอะ นั่งหลังตรงขี่ได้เลย นะครับ แล้วในส่วนของเอ่อระบบความปลอดภัยของรถนะครับ มาทั้งระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังนะฮะ ออปชั่นรถได้มาบ้างนี่เลยจอสี อันดับแรกจอสีนะครับ จอสีตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ
อืม
อ่า ประกับแฮนด์ดูเมนูเมนู
กลับมาเหมือนอาวันแล้ว
เหมือนอาร์ วัน เลย สวิตช์สตาร์ทก็เหมือน อาร์ วัน บอกให้ นะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วครับ สว่างสะใจแน่นอน คุมแสงตัดเลนได้ด้วย แสงไม่ฟุ้ง ไม่แหย่ตาชาวบ้านให้โดนด่า ล้อหน้าเป็นดิสคู่ครับ เบรกสี่ pot ซ้ายขวาเลยนะครับ ปั๊มตาดาวของ yamaha นะครับ ไว้ใจได้เบรกอยู่แบบสบายๆแน่นอนนะฮะ นอกนั้นอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เครื่องยนต์ตามสไตล์เอกลักษณ์ของ yamaha ซี พี ทู อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ขับขี่ในเมืองง่าย คือเสน่ห์ของเครื่องยนต์ชุดนี้ ขับขี่ในเมืองง่าย ออกตัวดีนะครับ เพราะในเมืองอ่ะ เราไม่ได้มาเร่งรอบแบบ เจ็ดแปดพัน รอบ ลากความเร็ว สองร้อย ตลอดเวลาอยู่แล้ว ออกไฟแดงแบบจัดๆนะครับ ขี่ในเมืองมุดรถติดแบบสบายๆง่ายๆ เพราะว่ารถมันเบามาก หน้ารถก็เล็ก ตัวรถแคบนะครับ มุดรถติดง่ายนะครับ ใช้งานในเมือง ใช้งานในชีวิตประจำวันแบบ รู้สึกว่า เอ้ย เมื่อไหร่ที่จะจับมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งอ่ะ หรือจะไปเซเว่น ไปปากซอยก็ตาม ไม่รู้สึกว่ามันคือบิ๊กไบค์ที่แบบต้องเหนื่อยอ่ะกับการควบคุมมันนะครับ นั้นก็แนะนำกันนะครับสำหรับ MT ศูนย์ เจ็ด ใครอยากให้ผมลองขี่เจ้าคันนี้นะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันในเมืองในเมืองนะครับ ว่าใช้งานได้จริงไหม แล้วก็สมรรถนะรถเนี่ยขับใช้งานจริงๆเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรีวิวให้นะครับ คอมเมนต์มา แต่ตอนนี้มาแจ้งโปรโมชั่นก่อนว่า ไอ้ MT ศูนย์ เจ็ด คันนี้ที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ เหลือแค่ไม่กี่คันแล้วที่ศูนย์นี้เกษตรนวมินทร์นี้นะฮะ เหลือแค่ไม่กี่คันกับโปรโมชั่นส่วนลดเกือบ ห้าหมื่น นะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ยิ่งถ้าบอกว่าอันนี้แอบกระซิบนะ แอบกระซิบนะ ปกติเนี่ย ตอนนี้โปรโมชั่นเขาอัดมาที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณบอกว่ามาจากช่องแดงมิสทีนนะครับ คุณติดต่อเซลแบงค์นะฮะ คุณติดต่อเซลอัพนะครับ ผมบอกไว้แล้วว่า ในส่วนเนี้ยเขาจะให้ส่วนลดผมอะในฐานะที่แบบมาช่วยรีวิวรถนะครับให้ส่วนลดผมเพิ่มเติมผมบอกผมไม่เอา ผมจะให้ FC ทุกคนนะครับเพื่ออยากจะเอาไปซื้อของแต่งเอาไปเติมน้ำมันสามารถคุยกับเซลล์ได้เลยนะครับผมแจ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครสนใจก็ติดต่อเซลล์แบงก์กับเซลล์อัพเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลง contact ไว้ให้ฝากไว้ฮะสำหรับ MT ศูนย์ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ และบอกเลยว่ามีแค่สีน้ำเงินแล้วตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งเข้ามาที่ศูนย์แล้วเขาบอกว่า รถกำลังทยอยหมดตอนนี้ออกเร็วมากเพราะโปรโมชั่นหนักมากนะครับตอนนี้เหลือแค่สีน้ำเงินล้อน้ำเงินแบบนี้แล้วนะครับสนใจแวะมา test drive กันที่ศูนย์ Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์ก่อนได้เดี๋ยวมีเซลล์ดูแลพาไปขี่ข้างนอกเลยไม่ต้องมาขี่วนรอบศูนย์นะครับขี่ไปข้างนอกอยากใช้ความเร็วสูงอยากลองมุดรถติดแจ้งเซลล์ได้เลยจัดเต็มไปเลยนะครับแล้วตัดสินใจรีบมาจองก่อนเพราะโปรโมชั่นนี้ใกล้หมดแล้วเพราะว่าโปรโมชั่นตามจำนวนรถจำนวนรถตอนนี้ใกล้หมดมากๆแล้วนะครับเหลือไม่ถึงสิบคันแล้วผมบอกเลยนะรีบติดต่อเข้ามาอ่ะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรีวิว MT ศูนย์ เจ็ด ก่อนตัดสินใจมาซื้อหรือก่อนมาดูตัวจริงนะครับรีบคอมเมนต์มาเดี๋ยวรีบทำคลิปให้เพราะตอนที่คลิปนี้ on รถอาจจะเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ครับทุกท่านนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ